ท่องไว้เรารักกันอ๋อเหรอ
ต้องไว้ต้องไว้ พี่พีทกับพี่บุ๋มใครงอนเก่งกว่ากัน
โอ้ไม่ไม่ได้เลยหนูถ้ามันควรนะหนูจะ
แล้วแต่เรื่อง
เฮ้ยแล้วแต่เรื่อง ใครงอนเก่งกว่ากันโอ้โหโอ้ดูเสียงดูเสียง
นะโอ้ โห
ดูเสียง
นับครั้งได้ที่หนูงอนน่ะ
อุ้ย
หนูไม่เคยคิดจะหนูไม่งอนเลยด้วยซ้ำพูดก็พูด
เออเอ อ
หนูแมนแมนหนูบ่อย
หนูไม่
ยังไงพี่พีท
ไม่มีงอนอะไรเลยนอกจากไม่พอใจเรื่องการทำงานที่เหลือไม่เคยไม่งอนไม่อะไรอยากทำอะไรทำ
อ่า
ไม่งอน
พี่พีทงอนเหรอน้อยใจ
ไม่งอนเหมือนกัน
บ่อยมาก
แมนมาก
บ่อยกี่โมงเอ่ย
แมนตอนนี้เลย
ฟังใครดีคะเนี่ย
แม่ไม่กดตะกร้าให้เลย
อ้าวงงไม่เล่าต่อแล้ว
ใช่เหรอ เดี๋ยวนะตะกร้ามีอะไรบ้างขอไปดู
พีท
ไม่เล่าแล้วไม่เล่าแล้ว
หน่อย
มีแค่นี้คนเสร็จ
งอนอันนี้งอนอันนี้เนงอน
ซี เอ็ม
ของก็มีเท่านี้
หรอ
อันนี้เนงอน กดตะกร้าหน่อยค่ะทุกคน ต้องกดแบบสองนะคะกดสองอันนะมันจะได้ถูกลงนะคะอันเดียวสองร้อยสามสิบเก้าถ้าสองอันจะเหลือสองร้อยเก้าบาท แค่นั้นเลย
เชียร์ตัวไหนคะ
สองอัน
หนูชอบเซรั่ม
อ่า
แต่พี่จุ๋มชอบล้างหน้าแล้ววันนี้ก็ละคนอันนี้ขายเยอะสุดคือล้างหน้า
ล้างหน้าพี่พี่ปูขอ
เมื่อกี้เล่าไม่จบเมื่อกี้เล่าไม่จบเราเล่าเรื่องอะไรอยู่นะ
เรื่องไหนเรื่องเยอะไปหมดอ๋อเล่าเรื่องที่
งอน
หลังจากแบบเจอกันแล้วเขาอยากให้หนูเล่าเรื่องตอนเจอแม่เขาครั้งแรก
อ๋อโอ้โห
มีแต่คนบอก
ๆตื่นเต้นไหม
คือ เราอะอย่างที่บอกว่าได้เบอร์มาได้ทุกอย่างมาช่วงสิ้นเดือนมกราใช่ป่ะแล้วก็ ทุกคนครับก็คือ
เอาอยู่ดีๆพี่ผมก็เรียบร้อยขึ้นมาเฉย ค่ะ
ขอเขาเป็นแฟนวันที่สิบสี่กุมภา
ว่าตายวาเลนไท
หลังจากที่เริ่มคุยกันครั้งแรกวันที่สามเอ็ดมกรา
น์ เฮ้ย ซิส
เขาบอกว่าต้องคุยกันนาน
นาน
เร็วไปไหมคะซิส
ๆสองอาทิตย์
อีกปีหนึ่งไม่สิบสี่มกราอีกปีหนึ่ง
อ๋อของอีกปี
ไม่จริง สิบสี่มกราของ
สองอาทิตย์
เดือนถัดไป
เออสองอาทิตย์เลิศ
เขาทนกดมันทนแรงรักของฉันไม่ไหวก็เลยต้องทำอย่างนั้นแหละ
อุ้ย
โอ้โห
รักฉันมากจนต้องการครอบครองฉันเป็นเจ้าของไง
แล้ว
อุ้ย
อยากเป็นเจ้าของฉันก็เลยต้องรีบ
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
ขอ
อุ้ยอุ้ยดูนะ
ก็ตรงไปตรงมามันพูดอะไรไม่ได้เพราะว่ากลัวอะไรกลัวหลุดมือ
ว้าย คนเขาคอสอะนะคะ
เขากลัวจะหลุดมือเขา
เขาคอสนะคะ
ไม่ตอนที่เลือกอ่ะเราเราก็นับแล้วว่าแบบหลังจากสิบสี่กุมภามันมีอะไรนะที่มันเป็นวันแบบ
คือเขากลัวหลุดมือพี่เก่งผู้ชาย
ที่แบบ ที่เราจะ ที่เราจะจำได้
ออกพรรษา
เอาภาษาใกล้ๆเลยมัน
ออกพรรษาแล้วกันคือตอนแรกก็นับไปออกแต่สงกรานต์จะดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
สาธุ เราสงกรานต์
ตรุษจีนไป
เราเราจะได้ไม่ลืมวันเลยไงเราจะได้ไม่ลืมวัน
อาจะได้เป็นวันสำคัญ
ก็นับแบบ
แต่ประเด็นคือมันรักจนมันมันรอมันชอบผู้หญิงคนนี้มากไงมันสีเข็ดไง
อุ้ย อุ้ยใช่ไหมอ่ะ
โถ
มันเลยอยู่ไม่ไหว
อุ้ยโถ
โถ
ไง
โถโถ
ดูหน้าโอ๊ย
โถ
โถอะไร
โอ๊ย
เราไปขอเขาเป็นแฟนในร้านอาหารจีนเราถามเขาว่าเขาชอบกินอาหารจีนไหม
โอ๊ย เออเออ
ชอบค่ะ
อ้าว
พี่พีทหนูบอกหนูชอบกินเป็ดปักกิ่ง
แล้วแล้วชอบอาหารจีนชอบได้
หนูไม่เคยพูดเลยว่าชอบกินอาหารจีน
ชอบค่ะ ชอบเป็ดปักกิ่งชอบอาหารจีน
พูดตอนไหนวะ
แล้วเราก็ไปเลี้ยง
พี่มือทำไมพี่พีโกหกแน่ๆเลยเนี่ยหนูไม่ได้พูด
อุ้ย
หนูบอกว่า
หนูบอกว่าหนูชอบกินเป็ดปักกิ่ง
อ่าแล้วหนูบอกว่าแล้วถามว่าอาหารจีนไหมได้หนูชอบ
อา
ก็ได้แต่หนูชอบกินเป็ดปักกิ่งแต่หนูไม่ได้ชอบกินอาหารจีน
กินเป็ดปักกิ่ง เราไปเลี้ยง เราเราไปเลี้ยงกันที่ร้านอาหารได้ค่ะ
อ่าตอนนั้นตอนนั้นได้ค่ะได้ค่ะ
อย่างนี้ อย่างนั้นได้ค่ะแต่ตอนนั้นไม่ใช่อย่างนี้ตอนนั้นไม่กล้ามองหน้าพี่ด้วยซ้ำ
อ้าวเขินเหรอพี่บุ๋
คือแบบ
ม
อย่างนี้
อุ้ยเขาเขิน
อย่างนี้
อย่ามาจับตัว
เราก็มีใจโถ พี่บุ๋ม
แล้วแล้วอย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังตอนขอเป็นแฟนอ่ะ
อ่ะ
เราก็แบบมีของมาให้เขามีดอกไม้มีรูปมีนี่มาแล้วก็บอกเขาว่าแบบ เรา
อะไรอ่ะเดี๋ยวสิ เอา
โจ๊กช่วยด้วย
เขินมีคนเขินหนึ่งอัตรา
โจ๊ ก
มีคนเขินหนึ่งอัตรา กดค่ะ
อย่ามาจับมือ
เออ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 ห่วงเนื้อห่วงตัวด้วยเออ นี่เขาบอกตอนนั้นพี่พีก็พูดน้อยนะ
คือ คือ ใช่
นั่น
ไม่เราพูดน้อยมาเป็นปีแต่ว่าเราขอเขาเป็นแฟนอ่ะเราไม่ได้ขอเขาว่าเป็นแฟนกันนะ
อ่ะเราพูดไง
เราบอกว่า เราคบกันได้ไหม
โอ้ my god
คำถามมาจำได้แล้วทำไมถึงถามอย่างนั้นไม่รู้จำได้สิแล้วหนูตอบว่าอะไร
พี่ผมจำได้ไหม พี่ผม
เราว่าขอไปถาม
เขาไม่ถามแม่
เขาบอกว่าขอไปถามแม่ก่อน
อุ้ย
ไม่ใช่
ทำไมทำได้อะนะ สรุปจำได้ไหมว่าตัวเองตอบว่าอะไร
แหม
เฮ้ย อันนี้
เขาตอบเขาตอบพี่ว่า
เขาตอบว่าอะไรอ่ะตอบว่า
เขาก็นั่งอย่างนี้นะเขาไม่มองหน้าว่าไหนแบบ เราเราคบกันได้ไหมครับ เราคบกันได้ไหมคะรู้ว่าคะ
เขินเขินเขินอ่ะ
เขาตอบว่า ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ตอบว่าได้ก็ไม่ได้นะต้องเม็ด
ว้า
ต้องเม็ด
มันเป็นคำตอบที่ฟังดูตลกว่าทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ
ว้ายเออทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ต้องเม็ด
ตรง
ต้องมีเม็ด
คุยมา คุยมาตั้งนานสองอาทิตย์
เป็นคนเม็ดเยอะ
จริงๆ
ว้าย
ต้องเป็นคนเม็ดเยอะยัง
สองคำไม่ได้ไงได้ไม่ได้จะต้อง
ก็ได
อ๋อ้ไม่
ได้ไม่ได้
ได้ได้สิคะก็ได้เนาะ
เออไม่แต่ผมเป็นสไตล์นี้นะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ
เออ
ผมใช่
มันเหมือนเป็นประโยคคำถามอีกรอบหนึ่งอะ
ไม่ ตอบแบบกวนๆไง
ไม่ใช่
เออตอบแบบหน้าแดงคู่เอ๊ะ
ตอบด้วยความแบบเขิน
ตอบด้วยความแบบ เน้นตัวเล็กๆเดี๋ยวมัน
เออ มันก็ต้องมีเสน่ห์
เดี๋ยวมันจะดูตกลงเร็วกันไป
เอ อไม่เร็วน้อยสองอาทิตย์เอง
ผู้ชายคุยอยู่สองอาทิตย์แต่มันเร็วไป
เออเลย
พี่จุ๋ม พี่จุ๋ม ทำไมจะไม่เป็นแฟนกันไหมทำไมจะไม่ได้อะคะ
เออ
อย่างนี้เลยตลกป่ะ
บิดอย่างนี้เลยเหรอ
เหมือนในละครไงมันต้องมีชั้นเชิง
อุ้ย
แล้วโต๊ะใหญ่มากโต๊ะใหญ่มากนั่งได้สิบคนอ่ะ
หน่อยปะ
แล้วนั่งก็จะ
แล้วเราเราไปนั่งแอบกันอยู่หัวโต๊ะเล็กๆอ่ะมันเป็นโต๊ะกลม
โอ้โห
แล้วเขาก็อย่างเงี้ยเขาหันข้างไป
แล้วขอแฟนขอผู้หญิงเป็นแฟนหน้าหน้าเป็ดปักกิ่ง
ก็เราชอบเป็ดปักกิ่งเราพูดเอง
เขาห่อให้หนูด้วยนะเป็ดปักกิ่งอ่ะ
เออหอกลับด้วยเออเอาเอา อืมไม่แล้ว
ก็ไม่คิดว่าจะมานั่งถามว่าอยากกินอะไรแล้วพาไปกินเป็ดปักกิ่งวันวาเลนไทน์เนาะ
ไม่แล้วพี่บุ๋มบอกว่าพี่บุ๋มเป็นคนที่แบบว่าไม่เสียเวลากับผู้ชายแล้วทำไมถึงเลือก
นี่อะไรยิงคำถามเป็นอะไรนางงาม
ไม่ใช่ก็อยากรู้ไง
พี่จุ๋มเอาเนไปเก็บดิยิงคำถามอะไรเนี่ย
อยากรู้ เอาคนทางบ้านก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาโอ้โห
แก่ปะ
แก อยากรู้ว่าทำไมถึงแบบว่าเออถ้าแบบไม่เสียเวลากับ
มาไม่จ้ะ
แม่กดของลูกค้าอย่างเนี่ย
พีทเนี่ย
ฮะ
เอออ่ะกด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 
เออเล่านานมากเดี๋ยวนะ
แล้วกดก่อนค่ะกดก่อนค่ะอุ๊ยยอดแม่กระเตื้องค่ะไม่ถามให้แล้วจบ
อะไรอ่ะ
ง่วง
เขาพูดถึงคิวเยอะแยะ
หลับ
ที่บอกว่า
ในช่องอื่นได้คุณพี่
ใช่อ่ะได้ ที่บอกว่าถ้าไม่มีคิววันแรกที่ไปเจอที่โรงพยาบาลอ่ะ
แต่มันก็เลยวันมันก็จะไม่มีอะไร
ไม่มีทางได้คบเลยนะ
ใช
เพราะคือ่คือมีคนบอกว่า คนนี้ ลุยต่อคนนี้แหละ
ใช่เพราะพี่พีมีฐานะการงานดี
อ้าว
พอพี่เทเลยนะ
อ้าวมีฐานะการงาน
ฐานะการงาน
มีฐานะกันไม่ได้คนดีเลย
แล้วบอก เฮ้ย
เข้าใจยัง
เรื่องเดียวเลย
เป็นคนดี
ใครจะ ใครจะรู้จักคนดีไม่รู้ก็มีฐานะการงานที่ดีก่อนไง
ก็คือมั่นคง
ไม่ใช่ผู้ชายเร็วปะละเออ
อ๋อไม่ใช่ใครก็ได
มันจะรู้ได้ไหมว่าเป็นคน้ดีมันมารอไปก่อน
เออก็ให้อยากลองคุยก่อน
มีเหตุ
หน้าตาตอนนั้นไม่ได้ดีด้วย
อ้าว
หน้าตาดีแล้ว
แพ้แพ้เสียงในหัวมาก
คิวแล้วให้คิวทำแบบเนี้ย เขาเพิ่งรักแกหรอก
หน้าหน้าตาตอนนั้นเรียกว่าดีแล้ว
อ้าว ไม่ดี ตอนนี้ดีกว่า
แต่ตอนนี้หลายเวอร์ชันมาเลยอะ
แต่พี่ว่าตอนนั้นพี่ดูดี
แต่หนูชอบตอนแรกๆอะ
อ้าว พี่จบ
ใช่ตอนนี้แห้งนะ
ใช่ตอนนี้ฮะไม่แต่ตอนนั้น
พี่มีคอแล้ว ไอคิว ไอคิวเราแอบแล้ว ไอคิวคอแล้ว
ก็มันไม่ใช่สเปคที่พี่บู
อ่าพี่บุ๋มชอบสเปคยังไง
หน้าไทย
สูงสูง
หน้าไทยพี่พีก็ไม่ได้ไทยจ๋า
แล้วตอนนี้เริ่มขาวเกินไปแล้ว
ไม่ ไม่ไทยก็ฝรั่งไปเลย
อ๋อ
ทำไมขาวอย่าขาวส
คือไม่ตรงสเปคิเขาเลย
จะสมควรจะไม่แต่อีฟบอกนะสเปคเรามีไว้ตั้งไม่ได้แปล
ชอบแบบไทยมาก
ใช
ว่ามีไว้อยู่ด้ว่ย
โอเค
แต่บุ๋มไม่ตรงสเปคพี่เลยนะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ก็เหมือนเห็นไหมล่ะ
กี่โมง
ก็พอกันว่าทั้งคู่นั่นแหละ
ศูนย์เลยอ่ะ
โอ้
ผู้หญิงผู้หญิงเรียบร้อยไม่ค่อยพูด
ก็ไม่มีใครตรงเลยเลิศ
ผู้ผู้หญิงเรียบร้อยไม่ค่อยพูดเป็นคนขี้เขินอาย
นี่ก็เก่าแย่
แรกๆเป๊ะเลยไง
มันด่าหนูปะเนี่ย
แล้วแรกๆเป๊ะปะ
ว่าผี
พี่พีชอบ
เดี๋ยว
พี่พี
ไม่มีหน้าที่การงานที่ดี
คิว
เอาโมโหแล้ว
ถูกแล้วที่ ที่พี่ไม่เอ็นดู
พี่คิว
ว่า
จริงๆคิวเป็นจะบอกว่า
เอาไม่เป็นไร
เรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยรู้เพราะว่าเพราะว่า ตลกมากเรื่องที่รู้ว่าคิวอ่ะเชียร์เชียร์สุดๆอ่ะรู้มาจากปากแก้มบุ๋มเพราะว่าตอนนั้นอ่ะคือแบบไม่เอ็นดูสุดๆเลยแล้วบุ๋มก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าเนี่ย
ไม่ดูสุดๆโอ้ย
ไม่เอ็นดูสุดๆเลย จริงๆ
ไม่พี่พีทอะเขาไม่ใจเขาไม่เข้าใจจริตกระเทย
พี่ไม่ชอบวิธีการใช้คำพูดคำ
อืม
เข้าใจปะ
จาแบบ
ใช่
พี่พีชอบคนเรียบร้อยไง
เข้าใจไหม
แล้วคนถูกแขนเสื้อแล้วคิว
ไม่ไม่ใช่
โอ๊ย
ไปคิวแล้ว
ไม่คือ
ไม่ไหวแล้ว
คือตอนนั้นอ่ะ คือคือเดี๋ยวนะถ้าจะบอกว่าตั้งแต่โตมาพี่ไม่พูดคำหยาบเลยจริงๆคือหมายถึงว่าน้อยมากๆ
อืมหนูเข้าใจหนูเข้าใจ
แต่มาเจอคิวสบถทุกเวลาตอนนั้นอ่ะคือ คือแบบมันไม่ใช่อ่ะคือ
มันไม่ใช่
แล้วแล้วก็บอกว่าบุ๋มไปเอาวิธีการพูดแบบนี้มาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
กระเท ยอะ
อ่า
เพราะว่าเขาพูดแล้วก็พูดเหมือนกันไง
ใช่พี่บุ๋มกับคิวพูดเหมือนกัน
นึกออกปะ
แล้ว
แล้วพอพี่พีเข้ามาในวงการบันเทิง
เรียบร้อย
คิวเจอพี่พีเจอ
ออกไปเจอโลกกว้างคือ soft เลย
คิว soft เลย คิวละมุนดีเลย
พอไปเจอผู้หญิงนางแรงมาถึงพูดแบบ
แล้วมา
คนนี้เป็นใครอะ
ไม่ใช่ทำไมทำไมชีวิตเราต้องมาเจออะไรแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องเจอก็ได้นั่นคือสิ่งที่บอกคิวคือเหมือนแบบคิวบอกว่าก็เป็นอย่างนี้แหละก็เป็นอย่างนี้กันบอกอ่ะแล้วทำไมเราเลือกได้นี่ชีวิตเราเราจะเจอคนที่แบบสุภาพหรือจะคนที่แบบหยาบนึกออกปะ
อุ้ย อุ้ย พี่พีดูเก็บกดมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นเรื่องจริง
จริงๆเรื่องจริง
คือเล่าแบบว่า
ไม่แต่เรื่องจริงเรื่องจริง
อันนี้เป็นเรื่องจริงเราเลือกสังคมที่เราเจอได้
อ่า
ไม่พอไปเจอคนร่วมงานในวงการบันเทิงมันมีแต่ entertain ไง
อื ม
หนูตอบได้ไหมพี่พีพูดก่อน
ตอนนี้เอ็นดูคิวหรือยังพี่พี
ก็
ยัง
ก็เอ็นดู
อ้าว ทำไมคิดนะ
เอ็นดูกว่าแต่ก่อนเยอะ จนจนพูดเมื่อกี้แหละเริ่มจะไม่เอ็นดูเหมือนเดิมแล้ว
เอ้า
มันเป็นอดีตมันเป็นอดีต
มันเป็นดี
อ้าวพี่พีให้หนูพูด past tense
พาเห็นรู้จักไหมพาเห็นเนี่ยหรอ
อุ้ยใครส่งอะไรมาให้ไม่ดีพี่บอกว่าไม่หล่อใช่ไหมคะ
เออ
ตอนนั้นก็โอเคในแบบตอนนั้น
เออ
มันมันก็หมายถึงว่าพี่บุ๋มเขาก็ไม่ได้ชอบอะไรอย่างนี้แต่หนูก็ยุไง
เขาบอกหยุมเลยหยุมเลย
past tense ไง
อ่า
แต่แบบนี่เคยเห็นหน้าพี่ตอนตอน
ไม่
คือพี่ก็งงเหมือนกันแม่แม่ส่งมาคือ
หนูไม่ค่ะ
ก็แบบเออหน้าตาเออจริงมันเปลี่ยนแต่ไม่รู้ทำไม
เราพูดเองเราพูดเอง
เปลี่ย นยังไงก็เปลี่ยน
อะไรอ่ะ
ไม่แม่พี่พีชส่งมาว่ารูปตอนนั้นน่ะ
ใช่
บุ๋มตัวฟีบเนาะ
บอกอุ้ย
บุ๋มยังฟีบสวยอยู่เลย
ว้า
แล้วฉันก็เลยหันไปมองแต่พี่พีชเปลี่ยนมาหลายเวอร์ชันเลยว่ะ
พี่พีไม่ได้ทำอะไรเยอะแต่เปลี่ยนผมละเขาดูเขาดูดีขึ้นจริงๆ
ไม่รู้
เยอะทำมาเยอะ
อ่าอันนี้พูดเองนะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
พี่
แกกดของลูกค้ายังเนี่ย
พี่แบบดูดีขึ้นเยอะจริงๆ
อ๋อ
ไม่ละ
นี่ดู
ใช่
วังมาก
นี่ คือแม่พี่อ่ะเดี๋ยวแม่พี่อ่ะส่งรูปแก้มบุ๋มมามาให้ดู
พี่ค่ะ อ่า ใช่ไหน
แต่พี่มาเอะรูปเอานี่นี่เราเหรอวะเนี่ย
เห็นไหมล่ะพี่พี่ยังบอกเลย
ไม่คิวอย่ามาเถอะ
แล้วจะมาโทษหนู
คือ
ไม่คืออยู่
ตัวเองยังรู้ตัวเองเลย
แล้วก็โหจริงแล้ว
โอ้จริงคิวอย่ามาเสริม
พี่พีท ดีแล้วตอนเนี้ย
ไหนขอดูหน่อยพี่ขอดูหน่อย
จริงจริง
ก็ใช่ไง
จริงจริงๆใช่
เขาใช่ไง
มันก็เหมือนเดิมเลยแหละ
ไม่
ไม่เหมือ
ไม่เหมือน
น
โอ๊ย
ไปค่ะ
ไม่เหมือน
เอาหน้าไปอยู่เลยไม่เอา
เหมือนกี่โมง
เอาไปให้
แต่หนูว่าเหมือนเดิมหนูก็อ้วนเหมือนเดิมมาทำไมวะ
ใช่แต่ถ้าพี่พีเดินมาเวอร์ชันเนี้ยคือหล่อ
ไม่พี่บุ๋ม ด้วย
ดูดี
อันนี้หนู
แม่เนี่ยยังบอกเลยว่าพี่พีท
แล้วตอนนั้นพี่พีชอบทางหัวสูงแบบผมนั้นหนา
แฟรงค์เหรอ
เออหัวหัวเท่หัวเท่อะ
พี่แฟรงค์พี่แฟรงค์ ขอดูด้วยค่ะ
ทรงผมหมอหรืออะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้
ไม่รู้แต่มันไม่เหมือนตอนนี้ตอนนี้ดีกว่าไม่รู้ไม่รู้อะไรไม่รู้
ใช
เขาใส่อะไร
่
ว่าแต่
อ่ะพระห้อยเหรอ
ตามยุคนะตอนนั้นพี่ก็ปล่อยจอแล้วแบบ
ไป
ไม่ต้องขำเลยทุกคน
เห็นไหมล่ะ
ไม่ต้องขำเลย
ดู เออ
คือจริงๆอะเหมือนเหมือนตัวเองอะเหมือนเดิมมาตั้งแต่หนุ่มๆแล้ว จะบอก
พี่พี
ตอนนี้น่ารัก
ขอร้อง
อุ้ย
ไอคิวหยุดดิ
คิวอยากเสริม
ทุกคนเคยเห็นรูปนี้แล้วนี่ที่เอาให้ทุกคน
ใจ หนูตกใจสุดคือไอ้นี่
ซื้อต้มเหรอ
เออคือคือ
ขอร้อง
อะไรนะอะไรนะ
โอ้ยเรื่องต้อง
คือ
ชุดต้มไม่ลง
เคยเห็น
หน้า
รู้เลยนะ
หน้าตา
จุดส้มอะ
รู้ส้มอะไรอ่ะ
คือ
จุดส้มมันหนักเลย
ไม่มันเหมือนเดิมมัน
อันไม่เหมือนพี่พี
ทุกคนเคยเห็นแล้วหรอ
อะไรอ่ะ
ถ้าเนลงคลิปเนเห็นแล้วพี่พีเคยโชว์
อะไรขอดูหน่อย
นั่นแหละอันนี้หนัก
ไม่เอา
อันนี้หนักกว่าเมื่อกี้
หน้า
จากที่ไหนอะ
อันนี้อาจจะยัง
ช่วยอีกแล้วช่วยอีกแล้ว ขอร้อง
ขอร้องอันนี้ขอร้อง
คิวขอดูรูปคิวตอนเด็กๆ อยากเห็นมาก เลย
search search เร็ว
กดจริงเหรอ
ที่เราประกวด search ดิ
ไม่โกรธโกรธทำไมล่ะ
ว้า
ไม่อะดูดินี่นั่นเนี่ยใครอะ
เนี่ยเขาบอกดีขึ้นเยอะมาก
พี่ ก็เหมือนเดิมอะ
มาได้กี่ไม่ได้กี่โมง
ทุกคนเป็นพยานเลย
กี่โมง
ตอนนี้แหละ
จ้า
พี่พี
สีผิวก็ไม่ใช่แล้ว
ให้เปรียบเทียบป้า
ไม่ใช่เลยดูหน้าดิ
ทำไมอ่ะ
รูปนี้เหมือนหนู
ไม่เนี่ยมีแต่คนบอกไม่เหมือน
รูปนี้เหมือน
เหมือน
ไม่
ไม่เหมือน
ฮะ
เหมือน
ค่ะอันเมื่อกี้เหมือนอันเนี้ยอันนี้มันจะยุประมาณ
เชียมากพี่บุ๋ม
ห้าสิบกว่ามีห้าสิบ
เหมือน
ให้เกิดว่าอะไรนะจะเจอคิว
กว่า
ไอ้นี่ประกวดประกวดไอ้นี่ประกวดเลยนะ
มีจี๊บเหรอ
ขอร้อง
มีทิปมีทิป
ใช่พี่สอนพี่เอง
ว้าย
ไอ้
ใช่ พออะไรเนี่ย
หยุด
นี่ทิฟฟานี่
พี่ รูปนี้พี่พีเหมือนหนุ่มที่นี่ไปออกข่าวส่องกระโปรงผู้หญิงในห้องน้ำ
อืม อืม
พีต้องให้คิวอนุญาตก่อน
ไม่เอา
ทำไมหรอ
ไม่ชอบไม่ชอบใครมากับพี่
ไงอ่ะ
เออเป็นตัวเองไม่ชอบ
ไม่แต่คิวต้องภูมิใจ
ไม่ผมอะไร
เออ
เหมือนเดิม
นี่ก็ดูแล้วโอเค
แต่กี่ก็อยู่ยุคนี้นะกางเกงลายแล้วก็เสื้อโปโล
เหมือน ไม่ปัญหาเขาไม่ได้อยู่ที่วิธีการแต่งตัวของผม
มีกระบอก
ปัญหาปัญหาที่ทุกคนมีตอนเนี้ย <laughs> คือหน้า
อ๋อ
พี่นี้ก็แกล้งตัวเองอยู่นะ
จริง
มัน มันก็ใช่ปะมันก็เท่ดีอะในยุคนั้น
พี่มี
เท่ค่ะพี่พีท
พี่มีพักโชว์ค่ะ
แต่ตอนนี้พี่พีทหน้าเด็กกว่านะ
ไม่เขาบอกว่าตอนนี้เขาดูดี
ใช่
ตอนนี้พี่พีทหน้าเด็กกว่าตอน
สาวตรงบอกขา ตามยุค
ทุกคนขอ เรียกว่าเข้าข้างหน่อยนะ
เฮ้ย
ไม่
ลำเอียงหน่อย
แล้วพี่พีทแบบว่าดูภูมิใจกับเสื้อส้มนี้มากเลยนะ
เฮ้ย
พี่มีรูปเดียวที่เหลืออยู่
นี่เนาะ
เออมันหล่น
อ่ะ
พี่พี
อ่ะ
มันมีรูปที่แบบ
ท
แย่กว่านี้อีกนะ
พี่ของ
ใช่
เผ็ดด้วยมันเป็นน้ำเผ็ดอ่ะ
ปีนี้แล้วกันเดี๋ยววันเด็กปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวลง
ใช่
ตายปะเนี่ย
นี่เขาบอกตอนนี้หล่อ
โอ้โห
ตอนหนุ่มคลีโอหล่อค่ะ
มันเป็นแบบมันเผ็ดไม่โปะ มันไม่เผ็ดหรอ
ได้
ใช่ไหม